ทำไมอะคะ
อ่ามันมุมไม่ค่อยดี
โอ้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 เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งหน้าหนูหน้าหนูทิ่มเข้าไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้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 นี่
มีพื้นที่เยอะละ ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นเหรอคะ เมื่อกี้หนูก็รู้สึกร่มรื่นมากเลยค่ะหน้าหนูแทงเข้าไปในต้นไม้ ไปค่ะฉันทวิชช์เวลาพายดูข้างหน้าด้วยนะคะ
มัวแต่มองหนูอะ
พี่ไม่ได้มองหนูเมื่อกี้ในคลิปพี่ไม่ได้มองหนู ทำไมอะคะ
อ่ามันมุมไม่ค่อยดี
โอ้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 เดี๋ยวเพิ่ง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 หน้าหนูหน้าหนูทิ่มเข้าไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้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 นี่
มีพื้นที่เยอะละ ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นเหรอคะ เมื่อกี้หนูก็รู้สึกร่มรื่นมากเลยค่ะหน้าหนูแทงเข้าไปในต้นไม้ ไปค่ะฉันทวิชช์เวลาพายดูข้างหน้าด้วยนะคะ
มัวแต่มองหนูอะ
พี่ไม่ได้มองหนูเมื่อกี้ในคลิปพี่ไม่ได้มองหนู